เอาไปเที่ยวริมชายหาดได้นะเครื่องดื่มก็จะมีเป็นกาแฟนะครับ มีเป็นชานะครับราวตากผ้ามีให้นะครับ ให้ดูบรรยากาศ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ Avani Plus นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวที่พักให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการหาที่พักแล้วกันนะครับ ที่ Avenue Plus นะครับ ห้องที่เราจองมาเป็นห้อง
ดีหลัก
deluxe นะครับ มา เดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนี่ห้องน้ำอยู่ขวามือนะครับ เดินเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับแปรงก่อนเลย แปรงแล้วก็ยาสีฟันนะครับเขามีให้นะครับ แล้วก็มีน้ำให้2ขวดนะครับ ที่อยู่ในห้องน้ำนะครับผม มีแชมพูยาสระผมอาบน้ำให้นะครับฝักบัวเป็นแบบนี้นะครับ มีทิชชู่ มีไดร์เป่าผมให้นะครับผม โอเคครับ อันนี้อยู่ในส่วนของซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้านะครับ นี่ด้านบนนี้เหมือนเขาจะมีเป็น กระเป๋านะครับ ให้เรา เอาไปเที่ยวริมชายหาดได้นะครับสำหรับใครที่ มีสัมภาระเยอะๆนะครับ มีไม้แขวนเสื้อให้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีที่รีดผ้าให้นะครับ และนี่ครับเป็นไฟฉาย เป็นไฟฉายนะ โอเคครับผมมีรองเท้าแตะให้นะครับ2คู่มีตู้เซฟให้นะครับ แล้วก็เปิดลิ้นชักมาครับ นี่จะเป็น เตารีดนะครับ และส่วนในนี้น่าจะเป็น ไดร์เป่าผมนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ ราคานี้นะครับเป็นราคาเช่า1คืนนะครับ อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ มีโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ
ไม่มีคนละครึ่งกับเรา
โอเค และนี่คือเป็นแก้วน้ำนะครับสำหรับชงกาแฟนะครับ มีกาน้ำร้อนให้นะฮะ มีปลั๊กนะครับสำหรับเสียบกาน้ำร้อนอยู่ตรงนี้นะครับ2ตัวเสียบสายชาร์จแบตด้วยก็ได้นะครับ มีตู้เย็น ขนาดมินิให้1ตู้นะครับ แล้วก็มีน้ำอีก2ขวดนะครับ อยู่ในตู้เย็นนะครับ แช่ไว้สำหรับเรานะครับ มาดูในส่วนของเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มก็จะมีเป็นกาแฟนะครับ มีเป็นชานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ ที่เอาไว้ใส่ ในตัวของกาแฟนะครับ ลิ้นชักนี้ว่างเปล่านะครับ ลิ้นชักกลางนะครับ ลิ้นชักที่3ก็ว่างเปล่านะครับ ไม่ได้มีอะไรให้นะฮะ โอเคครับ และนี่ก็คือเป็น โหมดนะครับ ในการปรับแอร์ในห้องเรานะครับ นี่เป็นลิ้นชักหัวเตียงครับผม มีปลั๊กให้นะครับ 1 รู นะครับผม โอเคอันนี้คือบรรยากาศในห้องนะครับคร่าวๆ มีทีวีให้1เครื่องนะครับ นะครับ แล้วก็ที่นี่มีบริการเป็นรถกอล์ฟด้วยนะครับผมนะฮะ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะไปริมชายหาดนะครับ ก็สามารถ เรียกรถกอล์ฟได้โดยการกด0นะครับ และตรงนี้คือบริเวณนะครับของ วิวชั้น2ของเรานะครับ มาดูในตัวส่วนของ ตัวนอกระเบียงก่อนนะครับ ก็จะมีพัดลมให้นะครับ เป็นแบบแขวน1ตัวนะครับ มีที่พักให้ มีที่ นั่งจิบชาจิบกาแฟด้วยนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนราวตากผ้ามีให้นะครับ สามารถพับเก็บได้ นะครับผม โอเค และนี่คือวิวนะครับ ของสระน้ำนะครับสระน้ำที่นี่นะครับ มีบริการเยอะแยะเลยนะครับ มีฟิตเนส มีสระน้ำมี2สระนะครับ ให้ดูบรรยากาศ คือดีดีมากๆนะครับ ดีมากๆ เตียงเป็นแบบ king size นะครับผม2ที่นอนนะครับ แล้วก็ พี่พนักงานของเรานะครับ แจ้งว่า ประตูนี้นะครับ ประตูระเบียงเนี่ย ถ้าเปิดทิ้งไว้นะครับ ระบบไฟในห้องเนี่ย จะตัดอัตโนมัตินะครับ ก็มันเป็น safety ของทาง โรงแรมเขานะครับผม ก็ ถือว่าดีมากเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวโรงแรมนะครับผม มาเที่ยวนะครับ ก็เลยแถวนี้ก็เลยมาพักผ่อนนะครับ เป็นของ หนึ่งคืน 2 วันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศนะครับ ริมชายหาดนะครับ กับบรรยากาศด้านล่างนะครับ เป็นสระว่ายน้ำนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ